คุณผู้ชมคุณผู้ฟังงานแรกเลยหลังกลับจาก สหรัฐอเมริกาของดร.ชัชชาติก็คือ เรียกประชุมคณะผู้บริหารกทม
ค่ะเมื่อวานนี้
เช้าเมื่อวานแต่เช้าเลย
ใช่เมื่อวานนี้ประชุมค่ะ
เรียกประชุมคณะผู้บริหารของกทม
ค่ะ
โดยธรรมชาตินะมันจะมีเรื่องหลักๆอยู่2เรื่องเท่านั้นเอง
อืม
เรื่องที่ข้าราชการเข้ารายงานเพื่อทราบเพื่อพิจารณา
ค่ะ
กับเรื่อง ที่ผู้บริหารจะมอบนโยบายให้บรรดาข้าราชการ
ก็มีสองอย่าง
มีอยู่ช่วงหนึ่ง
มีอะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ตะลึงกันทั้งห้องประชุมเลย
เพราะ
สำนักการแพทย์กทม
ค่ะ
ได้รายงานว่า มีผู้ป่วยโอเวอร์โดสกัญชาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในสังกัด สำนักการแพทย์กทม รวมทั้งสิ้นในเบื้องต้นนะ
ค่ะ
4 คนด้วยกันเอาข้อมูลโอเวอร์โดสขึ้นจอเลยไปดูภาพฮะเอาข้อมูล
สี่คน มาเปิดดูเลย
โอเวอร์โดสขึ้นจอเลย
ค่ะ
ภาพบนจอณขณะนี้คุณผู้ฟังทางวิทยุจินตนาการตามเราไปด้วยนะฮะภาพบนจอณขณะนี้เป็นภาพ
เขียนว่าข้อมูลผู้ป่วยโอเวอร์โดสกัญชาจริงๆ ใช่ค่ะ ค่ะ
จอ LCD ขนาดยักษ์ในห้องประชุมของกทม
อืม ค่ะ
ข้อมูลบน LCD นั้นเป็นข้อมูลผู้ป่วยโอเวอร์โดส
ใช่ค่ะมีการระบุ3โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลตากสินนะคะมีจำนวนผู้ป่วย2รายค่ะระบุรายละเอียดด้วยนะคะเป็นเพศชายอายุ17ปีและ25ปีอาการใจสั่น
โรงพยาบาลแห่งที่2ครับ
เจริญกรุงประชารักษ์นะคะมีผู้ป่วย1รายเพศชายอายุ51ปีแน่นหน้าอกหลังเสพกัญชามาด้วย Heart Failure และมี Cardiac Arrest และทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตค่ะ
ก็คือแน่นหน้าอกหลังเสพกัญชา
ค่ะ
อาการก็คือมาด้วย heart failure
ค่ะ
หัวใจล้มเหลว
อ๋อ
นะโอเค แล้วก็โรงพยาบาลแห่งที่3ก็คือ
โรงพยาบาลแห่งที่3ก็คือ โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรอุทิศนะคะมีผู้ป่วย1รายนะคะเป็นเพศชายอายุ16ปี6เดือนค่ะเขาบอกว่ากรณีนี้เสพกัญชามากค่ะโอเวอร์โดสเหมือนกันนะคะ
ขณะนี้ก็อยู่ใน ICU โอเคประมาณนั้น
แล้วก็อยู่ ICU
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนะกรณีเพศชายอายุ51แล้วก็ตายกันที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นั้นนะครับญาติผู้ป่วยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ก็ผีกัญชาเข้าไปอ่ะก็ปุ้นๆเข้าไปเยอะอ่ะ
โอเวอร์โดสอะมาก
นะก็น่าจะตั้งแต่2 ทุ่ม 4 ทุ่ม เจออาการหนักหามส่งโรงพยาบาลแล้วก็ตายในที่สุดนะ ไปฟังดร.ชัชชาติแถลงหลังการประชุมหลังจากได้รับฟังข้อมูลจากการรายงานของสำนักการแพทย์สักนิดสิครับ
เชิญค่ะ
ต่อมาคือเรื่องกัญชาเสรีนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราค่อนข้างกังวลนะ และกังวลในแง่ที่ว่าเรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เยอะก็คืออาจจะมี3ส่วนนะคือสำนักแพทย์ สำนักอนามัยแล้วก็สำนักการศึกษานะครับนี้แต่การที่เราไปเฝ้า ดูตัวเลขก็บอกว่ามีผู้ป่วย เข้ามาแล้ว4คนนะครับก็คือมีที่โรงพยาบาลตากสิน2ท่านเป็นผู้ชายอายุ17กับ25ปีใจสั่นมีเสียชีวิต1ท่านนะฮะ ที่เจริญกรุงประชารักษ์อายุ 51 ปีเสพกัญชาไปแล้วก็ heart failure แล้วก็ หัวใจล้มเหลวแล้วก็มีที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์1ท่านอันนี้อายุแค่16 ปี 6 เดือนเองเสพกัญชามากไปโอเวอร์โดสตอนนี้ใส่ tube เลยอยู่ใน ICU
ก็ ฟังแล้วก็เศร้าเป็นข้อมูลที่เมื่อวานช็อกกันทั้งห้องประชุมนะ
ใช่ ใช่ค่ะตกใจมาก
ข้าราชการด้วยกันก็อึ้ง คณะผู้บริหารตั้งแต่ผู้ว่ารองผู้ว่าก็
ก็ตกใจอ่ะ
ตกใจ
ใช่เพราะมันเพิ่งปลดล็อกกัญชาเมื่อวันที่9ไง
ใช่ใช่
นี่มัน14ไง
ใช่
อืม
ใช่ ความอีกตอนหนึ่งดร.ชัชชาติบอกว่าเท่าที่อำนาจของกทมจะทำได้ และอย่างแรกที่คิดได้ก็คือมันต้องทำให้โรงเรียนในสังกัดกทมปลอดกัญชาเอาไว้ก่อน
อืม ใช่ค่ะเตรียมเลยนะคะระดมทุกวิธีการ ไปฟังค่ะ อืม
เชิญฮะเชิญฮะ
อันนี้เป็นแนวคิดนะเดี๋ยวต้องรายละเอียดต้องมาอยู่อีกทีหนึ่งอยากให้เริ่มต้นเลยโรงเรียนกทมเป็นปลอดกัญชา ความหมายคือว่าอย่างแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูระเบียบอีกทีว่าจะเขียนในมิติไหนแต่คล้ายๆว่าไม่อยากให้ร้านอาหารหรืออะไรที่มาขายหน้าโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยเรามีส่วนประกอบของกัญชาอยู่ซึ่งบางทีมันในกฎหมายให้ทำได้ถูกไหมแต่ว่าเราไม่อยากให้เด็ก นักเรียนกทมเนี่ยไปสัมผัสกับสิ่งพวกนี้ว่าหลายๆครั้งเนี่ยท่านที่ปรึกษาความประมาณมันก็เป็นประตูไปสู่ยาเสพติดตัวอื่นบางครั้งนะ เราชินกับกัญชาอาจจะเป็นทำให้เราไปเข้าอันอื่นได้เพราะฉะนั้นในแง่ของความละเอียดอ่อนนี้เดี๋ยวกทมคงต้องประเมินผลแล้วก็แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากจะให้กทมเราเป็นโรงเรียนของกทม437แห่งเนี่ยอย่างน้อยปลอดกัญชาก่อนแต่ว่าเริ่มจากให้ความรู้ครูผู้ปกครองต่างๆส่วนในเรื่องการออกประกาศเดี๋ยวหารือก่อนว่าจะใช้อำนาจในรูปแบบไหนครับ
อ่ะ ก็เท่าที่อำนาจของกทมจะทำได้แล้วก็อย่างแรกที่คิดได้ก็คือ
กทมทำได้
save โรงเรียนเอาไว้ก่อน
ค่ะ
โรงเรียนมันต้องปลอดกัญชาคืออาหาร และเครื่องดื่มภายในโรงเรียนต้องไม่มีกัญชา
ต้องไม่มีกัญชาโดยเด็ดขาด
คำถามโจทย์ยากก็คือและหน้าโรงเรียนรอบๆโรงเรียนจะคุมกันอย่างไร
ทำไง อืม
ก็ในเมื่อกัญชาเสรี
ค่ะ
ไม่มีข้อห้ามในการที่คุณจะเอากัญชาไปผสมอาหารเครื่องดื่มขนมไม่มีกฎห้าม
ณตอนนี้
ไม่มี
ณตอนนี้
คุณจะไปคุมอย่างไร
อืม อืม
ถ้านอกรั้วโรงเรียนอำนาจของกทม เอื้อมไปถึงหรือไม่นี่ก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากทีเดียว
ค่ะ